คือคนมักจะให้อาหารของคนกับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ตัวเองกินอะไรแล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงกินอันนั้นเลย อันนี้เป็นปัญหาแรกเลยที่เราเจอนะครับปัญหาที่ 2 ที่เราเจอก็คือ คิดว่าสุนัขหมาแมวรวมถึงสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจสุขภาพเพราะเห็นว่าเขายังวิ่งได้กินได้ไม่เห็นจะป่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้ที่ผิดนะเพราะอย่างแรกเลยเรื่องของการกินนะครับ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นคนละสปีชีส์กันดังนั้นการกินเนี่ยมันก็จะต้องแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติ แล้วสัดส่วนที่กินเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ประเด็นที่ 2 ที่หมอพูดถึงเรื่องของการตรวจสุขภาพนั้นอย่างคนเราเนี่ยก็ยังมีการตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำน้องหมาน้องแมวของเราก็เหมือนกันครับยิ่งที่เขาอายุมากขึ้นก็ควรจะมีการตรวจสุขภาพให้ถี่ขึ้นเหมือนกันนะครับจริงๆการตรวจสุขภาพมีหลายรูปแบบเนาะสิ่งแรกเลยก็คือน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาใช้ปากในการกินอาหารเข้าไปเนาะถ้าเกิดว่าน้องเขาเจ็บปากเขาก็ทำให้การกินเขาลดลงได้นะ ประการที่2เนี่ยเวลาเรากินอาหารเข้าไปในช่องปากปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำการแปรงฟันหรือดูแลช่องปากที่ดีนะครับมันก็ต้องเกิดแบคทีเรียถูกไหมฟันก็อาจจะเป็นหินปูนทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหินปูนตกลงไปตกเป็นตะกอนในกระเพาะปัสสาวะแล้วเกิดเป็นนิ่วได้ หรือแม้กระทั่งเป็นโรคหัวใจได้ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยมีความสำคัญที่เป็นการต่อเนื่องกันนะครับความสำคัญในการตรวจช่องปากก็เลยจะต้องตรวจเป็นประจำนะครับแล้วก็ตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญ หรือสัตวแพทย์ที่มีความรู้ทางด้านช่องฟันนะครับ